มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดประวัติหนุ่มใจเด็ด สู้ฮามาสมือเปล่า ที่แท้เคยเป็นทหารรักษาพระองค์ สิบสี่ ตุลาคม บ้านของนายวิทยวัฒน์กุลวงศ์หรือว่าแจ็คอายุ สามสิบสี่ ปีที่ไปใช้แรงงานที่ประเทศอิสราเอล และถูกกลุ่มฮามาสทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส และนายวิทยวัฒน์ได้ตัดสินใจต่อสู้กับกลุ่มฮามาสด้วยมือเปล่าจนรอดชีวิตได้เมื่อไปถึงบ้านพบกับนางสาววัสนาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีภรรยาและเด็กหญิงกัลยารัตน์กุลวงศ์ลูกสาวที่หน้าบ้านและได้พูดคุยกับนายมานพปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอบ้านผือและขณะที่เข้ามาดูแลสอบถามทุกสุข ต่อมานะคะนางสาววัสนาเปิดเผยบอกว่าได้สอบถามไปยังนายวิทยวัฒน์ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้าง สามีบอกว่าขณะนี้ยังมีการสู้รบกันอยู่แต่มันอยู่ไกลกัน แต่ว่าขณะนี้ก็ยังหวาดระแวงอยู่ขณะที่เพื่อนทำข้าวของหล่นตนเองก็ตกใจ เพราะว่าจิตใจนั้นยังหลอนอยู่จิตใจยังไม่ปกติ ส่วนจะได้กลับบ้านในตอนไหนยังไม่ทราบ เพราะว่าตอนนี้ได้ออกมาพักฟื้นที่ที่เขาจัดให้อยู่กับคนไทยที่อพยพมาอยู่ด้วยกันที่ศูนย์ลี้ภัย วันนี้นายจ้างก็เข้ามาเยี่ยมตนก็ได้บอกให้สามีบอกให้นายจ้างประสานกับทางสถานทูตให้ก่อน อยากให้กลับไทย เพราะขณะนี้ทางสถานทูตไทยยังไม่ได้ติดต่อกับสามีของตนมีเพียงเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลอิสราเอลเท่านั้นที่เข้าไปสอบถามถึงอาการเจ็บป่วยของสามี และทางสามีก็ได้ขอยืมเงินจากเขาเองไปซื้อเสื้อผ้าใส่ก่อน เพราะไม่ได้เอาอะไรติดตัวไปทั้งเสื้อผ้าและพาสปอร์ต เพราะเสื้อผ้าที่ใส่อยู่ก็เป็นของที่เขาบริจาคให้ ขณะที่อยู่ในโรงพยาบาลเพราะสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่พักหมด นางสาววัสนากล่าวว่าขณะนี้สามีตนพักอยู่เขาจัดให้อยู่กับคนไทยทำงานด้วยกันสามคน ก่อนหน้านี้นางสาววาสนาเปิดเผยถึงชีวิตความเป็นมาของนายวิทยวัฒน์ผู้เป็นสามีว่าเดิมทีสามีเป็นคนอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี ติดเกณฑ์ทหารที่อำเภอม่วงสามสิบและก็ไปสังกัดอยู่ที่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์รุ่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผลัดหนึ่งหลังจากฝึกภาคสนามและปลดประจำการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ได้ไปทำงานรับจ้างอยู่ที่จังหวัดชลบุรีและได้รู้จักกับตนที่เป็นคนอำเภอบ้านผือไปทำงานแคชเชียร์อยู่ที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง ตอนนี้สามีทำงานที่อิสราเอลคือทำงานห้าปีตอนนี้ทำมาได้สี่ปีเศษแล้วยังเหลืออีกหนึ่งปีก็จะหมดสัญญาและด้วยสามีตนเคยผ่านการฝึกวิชาทางทหารมาก่อนจึงได้ต่อสู้กับกลุ่มฮามาสจนเอาชีวิตรอดมาได้ เปิดประวัติหนุ่มใจเด็ดสู้ฮามาสมือเปล่าที่แท้เคยเป็นทหารรักษาพระองค์ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ